สมุนไพรคุณหมอเนี่ยจะทานร่วมกับยาปัจจุบันได้ไหม
100% ค่ะได้แน่นอนค่ะ 100% นี่คือคำถามที่แบบจากใจผู้ป่วยที่ยังไม่เคยดื่มนะ
คือไอเราเป็นคนชาวบ้านเนาะเราเรียกว่ามันจะไปตัดกันอะไรกัน
อืม ไม่ไม่
คือหมอเนี่ย
ห้าม
หมอที่ไหนก็อย่าไปแตะสมุนไพรเดียวกัน
ที่กลัวที่สุดก็คือใส่สเตียรอยด์
อ่าใช่
และไอ้ความสะอาดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
กลัวสเตียรอยด์กลัวความไม่สะอาดและที่สำคัญที่สุดนอกจากกลัวสเตียรอยด์กลัวไม่สะอาดแล้วยังไม่รู้เอาอะไรมาใส่ให้เรา
อ่า
อันนี้คือหัวใจของบุคลากรทางการแพทย์แต่ตอนนี้โรคไตมันไม่มียามันก็ต้องยอมอ่ะอาจารย์บอกมันก็ต้องยอมการ
ใช่
หมอ
ยอมเนี่ยเชิญ
ไปคำแรกโรงพยาบาลคุณทานสมุนไพรอะไรมาถามคำนี้คำแรกเลย
ใช่ ทั้งที่เราไม่ได้ทานใช่ไหม
หลังจากที่เราไปทาน
เราไม่ได้ทานนะแต่เขากลัวมากว่าไปกินอะไรแต่อันนี้เรากล้าเปิดเผยว่า1มีอย.มาตรฐานโรงงานได้มาตรฐาน
เขากลัว
BSI จากประเทศอังกฤษได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วก็ได้เกษตรอินทรีย์ทุกอย่างมันเป็นผลดีกับตัวคนไข้เองแล้วมันเป็นอีกหนทางหนึ่งซึ่งญาติก็เป็นบุคลากรเป็นพยาบาลนะแล้วก็คุณพ่อก็รับราชการนะเพราะฉะนั้นเวลาคุยเนี่ยเราสบายใจเพราะว่ามีผลเลือดมายืนยันนั้นยืนยันนะดื่มควบคู่กับยาแผนปัจจุบันได้แต่ไม่ใช่ยารักษาโรคเพราะมันคือเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอะไรที่ไม่ดีเนี่ยจะไม่ทำให้วิชาชีพเสียหายโอเคไหมอะไรที่ว่าได้ก็ต้องบอกว่าได้อะไรที่ไม่ได้ก็ไม่ทำและตำรับที่จะให้กินเนี่ยมันอยู่ในตำรับนี้เลยสมุนไพรเพื่อไตโดยเฉพาะ
อืม อืม ค่ะ